เนี่ยคุณผู้ชมคะคือถ้าหากใครจะเข้ามาที่เกาะเกร็ดเอาของมาช่วยเหลือก็ต้องให้ชาวบ้านออกมารับเพราะว่า คือ
ประกาศไป
บริบทบนเกาะพื้นที่เขาจะเป็นถนนเล็กๆเดินกันในหมู่บ้านนะคะถ้าหากไม่ชินก็อาจจะมีตกถนนแล้วก็ได้รับบาดเจ็บด้วยนะคะ
แม่ค้า <laughs> ลำบากมากแต่ละคนเนี่ย ตอนนี้เห็นร้องกันโอดโอยเลยคือเป็นเดือนแล้วค่ะจะ2 เดือนแล้วถ้าท่วมที่เนี่ยประมาณ3 เดือนน่ะ3 เดือนแน่แน่แน่นอนเลยแล้วกว่าจะลงแล้วก็ต้องทำความสะอาดร้าน ต้อง clearing ต้องฆ่าเชื้อราต้องบางครั้งต้องเปลี่ยนเฟอร์นิเจอร์ใหม่ สองเถอะไม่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  แม่ นี่ก็โดนวางยาเลยเอาเขามาเลี้ยง อันนี้มีคนอยู่ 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 ห้องนี้ว่าง เนี่ยโฮมสเตย์เราเก็บของมา
อ๋อที่นี่เป็นโฮมสเตย์ติดแม่น้ำ
ค่ะ
แล้วตอนนี้คือพอ
นี่ไง
ใช้บริการไม่ได้ก็
นี่ไงของเยอะ
ให้ชาวบ้านมาอยู่เนี่ยฮะ
ค่ะ นี่เก็บของ
แล้วพี่คิดเงินยังไงครับ
ส่วนใหญ่จะไม่ได้คิดค่าเช่า น้องๆก็จะช่วยกันจ่ายค่าไฟ เนี่ย อันนี้ห้อง อันนี้ว่างอยู่ แต่วันนั้นมีคนมาพักลูกค้า ทุกอย่างก็ต้องขึ้นไว้อย่างเงี้ยค่ะ
ลูกค้าก็ต้องอยู่กับของที่เราเก็บเข้ามาแบบนี้นะคะ
ใช่ถ้าเขาโอเคได้เขาก็อยู่กันนะเขาบอกโอเคไม่เป็นไร พี่ก็ลดราคาให้เขาจากเต็มก็เหลือครึ่งนึง
แล้วลูกค้าเข้ามาพักน้ำท่วมตอนช่วงน้ำท่วมเพราะอะไรอะคะ
อยากมาดูบรรยากาศน้ำท่วม
อ๋อ นี่เรามีพะแนงหมูเอาไว้
นี่คือ
อันนี้เป็นอาหารเช้าด้วย
ค่ะ
แล้วก็ชาวบ้านที่มาอยู่นี่
ใช่ค่ะ ค่ะ
ก็สามารถกินได้ด้วย
กินที่นี่ได้เลยค่ะ ไม่ต้องมาขอกันว่ามื้อนั้นมื้อนี้ คือเขากินเสร็จเขาก็วางตังค์อยากวางเท่าไหร่ก็วางไม่เป็นไร อันนี้เขียวหวาน
ว้าว น่ากินมากเลยค่ะ
ค่ะ
โอ้ แล้วอย่างนี้นอกจากคนที่มาอยู่ตรงนี้มันได้กินแล้วยังมีคนตรงไหนสามารถกินตรงนี้ได้อีกไหม
อ๋อถ้าหากว่าใครมาก็เรียกกินแล้วก็อาจจะมีลูกอ่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นลูก ลูกๆของเราที่อยู่ข้างนอก จะหาเหมือนมีเพื่อนให้มาน้ำท่วมอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ทำข้าวกล่องแจก ซื้อไข่แจก
อืม
เอานมเอาอะไรให้เด็กเล็กที่แบบหากินไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้แต่ก็ต้องสู้นะเรา ภูมิประเทศบ้านเราที่เราเกิดมามันเป็นแบบนี้ ภูมิประเทศบ้านเราเกิดมาเป็นแบบนี้เราก็ต้องสู้ มันเหนื่อยก็ต้องสู้